สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai live ครับเราวิเคราะห์สถานการณ์โลกจากกรณีภาษีทรัมป์ก็ดี จากสงครามยูเครนก็ดี จากการที่อเมริกาถล่มโจมตีอิหร่าน อย่างหนัก กดดัน ให้เลิกโครงการนิวเคลียร์ก็ดี รวมไปถึงการเผชิญหน้าของ อเมริกากับจีนทรัมป์กับสีจิ้นผิง และล่าสุด โดนัลด์ทรัมป์ ประกาศ กดดันประธานาธิบดีปูตินของรัสเซีย ให้คุณ50วันให้สงบศึกยูเครนมิฉะนั้น จะ คิดภาษีสินค้ารัสเซียเข้าอเมริกา 100% หรือที่ทรัมป์ขู่บริกส์ใครที่เป็นสมาชิกบริกส์หรือคบหาบริกส์จะโดนภาษีเพิ่มบวกเข้าไปอีก 10% จากที่คิดอยู่แล้ว โครงสร้างแห่งอำนาจมันกำลังเปลี่ยนไปอย่างมีนัยยะสำคัญ บางคนก็ตั้งคำถามว่า แล้วถ้าทรัมป์ลงจากตำแหน่งแล้วล่ะเขาอยู่ได้อย่างมากก็4 ปีทรัมป์ลงปั๊บทุกอย่างก็กลับไปเหมือนเดิมมั้ง status quo เขาใช้คำว่า status quo แปลว่ากลับไปสู่ภาวะปกติเหมือนเดิม ซึ่ง หลายคนก็บอกว่ามันจะเป็นไปได้เหรอ ทุกอย่างมันจะกลับไปเหมือนเดิมจริงๆหรือ นักวิเคราะห์หลายสำนักเลยครับบอกว่า ก็หวังอย่างนั้นนะ หวังว่าพอทรัมป์ไปประธานาธิบดีคนใหม่สหรัฐเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Republican หรือ Democrat เนี่ย มันก็น่าจะ ใช้ นโยบายอเมริกันแบบเดิมนะ ที่ไม่ใช่ไปเที่ยวทุบหัวคนไม่ใช่ไป ใช้นโยบายภาษี เพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นได้เปรียบหรืออ้างว่าตัวเองเสียเปรียบมาตลอดเพราะอเมริกาก็ได้ประโยชน์จากการคบหากับประเทศต่างๆทั่วโลกมายาวนานแล้วนี่ แต่ว่านักวิเคราะห์บางส่วน บอกว่า no เปลี่ยนนี่เปลี่ยนเลย เปลี่ยนครั้งนี้เปลี่ยนเลยตรงนี้ผมน่าสนใจผมคิดว่าผมติดตามวิเคราะห์แนวทางต่างๆเนี่ยผู้เชี่ยวชาญระดับโลกเนี่ยเขามองเลยว่าทรัมป์ ไม่ใช่เพียงแค่สร้างความเปลี่ยนแปลงในวันนี้ หรือเฉพาะช่วงที่เขาเป็นประธานาธิบดีเท่านั้น แต่ทรัมพิซึมหรือลัทธิทรัมป์นั้น มันจะสร้างความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างถาวร อาจจะไม่ใช่ 100% อาจจะกลับไปเปลี่ยนบางอย่างแต่โลกจะไม่เหมือนเดิม เมื่อวานนี้ในการให้สัมภาษณ์ของอดีตนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ ลีเซียนหลง บอกเลย โลกจะไม่กลับไปสู่ status quo โลกจะไม่กลับไปเหมือนเดิมอีก มันจะไม่มีทางกลับไปก่อน ที่ทรัมป์ประกาศใช้ภาษีเป็นอาวุธในการต่อรอง ลีเซียนหลงวันนี้ตำแหน่งคือ Senior Minister รัฐมนตรีอาวุโสนะครับเป็นอดีตนายกมา10 กว่าปีและก็ให้ลอเรนซ์ วองขึ้นมาเป็นนายกวันนี้แต่ตัวเองก็อยู่ในคณะรัฐมนตรี ตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีอาวุโส ไม่ไปแตะไม่เข้าไป แทรกแซงบทบาทของนายกรัฐมนตรีปล่อยให้ลอเรนซ์ วองแสดงฝีมือเต็มที่แต่ ตัวเอง มีตำแหน่งรัฐมนตรีอาวุโสก็ เล่นบทบาทของผู้อาวุโส ให้สัมภาษณ์หรือไปเลคเชอร์เป็นครั้งคราว แต่ก็จะไม่ให้แสงนี่มาลงที่ตัวเองมากกว่านายกเพราะว่า มิฉะนั้นการสืบทอดอำนาจเนี่ยมันจะไม่เกิด อย่างกรณีตอนที่ลีเซียนหลงขึ้นมาเป็นนายกและพ่อยังมีชีวิตอยู่คือลีกวนยูนั่น ลีเซียนหลงก็ต้องการจะใช้ประสบการณ์และบารมีของพ่อก็เลยตั้งให้พ่อเป็น Minister Mentor เป็นอาจารย์ใหญ่เป็นรัฐมนตรีอาจารย์ใหญ่ ก็คือ อยู่ในที่ประชุมครม.และความเป็นลีกวนยูการที่เป็นผู้ก่อตั้งสิงคโปร์ต่อสู้จนกระทั่งสิงคโปร์เป็นตัวเป็นตนขึ้นมา ก็ คนสิงคโปร์ก็ยังถือว่าเป็นหนี้บุญคุณเขาอยู่ บทบาทลี กวนยูก็คือเป็นผู้ให้คำแนะนำ อาจจะมีการไปตอบคำถามให้นักศึกษารุ่นใหม่เป็นเลคเชอร์หรือไปพบปะกับบุคคลระดับโลก ที่นายกรัฐมนตรีคือลูกชายลีเซียนหลงมอบหมาย ซึ่งคนสิงคโปร์ก็ยอมรับเพราะว่า ลีกวนยูทำงานจริงลีกวนยูมี ความรู้ความสามารถจริงและเขาก็เชื่อว่าลีกวนยูเสียสละเพื่อสิงคโปร์จริงๆการเมืองแบบใน สิงคโปร์มันก็เลยน่าสนใจว่าลี กวนยู ให้ลูกตัวเองขึ้นมาเป็นนายกแน่นอนระหว่างรออยู่เนี่ยตอนนั้นลีเซียนหลงก็ป่วยไม่สบายเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองไปรักษาอยู่นาน ช่วงนั้น โก๊กจกตงซึ่งเป็นคนสนิทของลีกวนยู ก็คือเดินติดตามฝึกมาด้วยตัวเอง แล้วก็มาเป็นรัฐมนตรีหลายกระทรวง ก็เลยเอาโก๊กจกตงมาเป็น นายกรัฐมนตรีตอนแรกก็นึกว่า อยู่สักช่วงสั้นๆนะ รอจังหวะให้ลี เสียนหลงเนี่ยกลับมาปรากฏว่า โก๊กจกตงอยู่10 กว่าปีเหมือนกันครับแล้วก็ฝีไม้ลายมือก็เป็นที่น่าประทับใจ ลีก็จกตงลงปั๊บลีเสียนหลงก็ขึ้นลีเสียนหลงขึ้นบอกนี่พ่อกับลูกนี่อยู่ในรัฐบาลเดียวกันทำยังไงถึงให้คนเชื่อว่ามันเป็นเรื่องฝีมือ มันไม่ใช่เรื่องพ่อลูกส่ง DNA ต่อกันมา ไม่ใช่ว่านามสกุลเดียวกันแล้วจะทำได้ทุกคนที่ไหนต้องพิสูจน์ ลีเซียนหลงก็ต้องไปทำงาน กระทรวงทบวงกรมทั้งหลาย และต้องพิสูจน์ตัวเอง ต้องไปหาเสียง ต้องคุมพรรค ต้องชนะเลือกตั้ง ต้องมีนโยบายที่ประชาชนยอมรับ ดังนั้นพอลี เซียนหลงลงจากตำแหน่งบอกว่าพอละ ได้เวลาแล้วจะ70แล้ว ก็มีการเลือกกันภายในพรรค PAP เขาบอกประกาศชัดเจนเลยว่านี่รุ่นต่อไปแล้ว แล้วก็มีการแข่งขันด้วย มี 4-5 คนที่ ต้องเรียกว่าเป็นแคนดิเดตนายก ให้ประชาชนคน สิงคโปร์ได้ พิจารณา ท้ายที่สุดก็เป็นลอเรนซ์วอง ลอเรนซ์วองก็ต้องพิสูจน์ตัวเองนะครับเป็นรัฐมนตรีกี่กระทรวงผลงานเป็นยังไงและตอนมาเป็นรองนายกเนี่ย ก็แก้ปัญหาโควิดวิกฤตโควิด เป็นประธาน War Room Task Force พิเศษ แก้ปัญหา ของโควิดคู่กันกับรัฐมนตรีสาธารณสุข พิสูจน์ให้คน สิงคโปร์เห็นว่าลงมือทำจริงนะ ไม่ใช่แค่เป็นเด็กเส้นนะ และลอเรนซ์วองวันนี้ก็ขึ้นมา ลอเรนซ์วองขึ้นมาลีเซียนหลงก็ถอยไปข้างหลัง และเมื่อวานนี้ก็ขึ้น เวทีตอบคำถามวิเคราะห์วิจารณ์ ตรงนี้แหละเอาความรู้ความอ่านแนวทางวิเคราะห์เนี่ยมาบอกกล่าวกับคนสิงคโปร์ซึ่งเป็นประโยชน์ คือไม่ได้ว่าแหมยังมีอำนาจอยู่ ไปหาผลประโยชน์ไปทำธุรกิจไปสร้าง connection ต่างๆ ไม่ใช่ต้องมาช่วยรัฐบาลเพื่อจะช่วย แก้ปัญหาเจอวิกฤตโควิดเสร็จไม่พอนี่มาเจอวิกฤตของ ปัญหา ภาษีทรัมป์ขึ้นมาอีก แล้วสิงคโปร์นี่ก็น้อยใจนะ ลอเรนซ์วองบอกว่าเนี่ยเราเนี่ยไม่ได้ได้เปรียบโดยการค้ากับทรัมป์นะเราเสียเปรียบนะสิงคโปร์ยังโดน 10% เลย และนี่เจรจากันอยู่ และเผลอๆเนี่ย 10% ไม่พอ ข่าวมาบอกมาล่าสุดว่าทรัมป์อาจจะขึ้นภาษีของสิงคโปร์ส่งสินค้าไปขาย ขึ้นจาก 10% เป็น 15% ด้วยซ้ำไปหรือ 20% ด้วยซ้ำไปอันนี้ดูแล้วว่าสิงคโปร์เนี่ยเขาจะแก้ปัญหานี้ยังไง แต่แนวทางวิเคราะห์ของลีเซียนหลงน่าสนใจ บอกว่าโลกจะไม่กลับไปเหมือนเดิมแล้วนะหลังจากทรัมป์ เพราะว่าลีเซียนหลงพูดว่าในนโยบายการค้านโยบายเศรษฐกิจ ทันทีที่คุณเปลี่ยนมาใช้นโยบายอีกแบบหนึ่ง คุณไม่สามารถเอาคืนมาได้ เพราะว่ามันมีผลที่ตามมา หมายความว่าอยู่ดีๆคุณเอานโยบายเปรี้ยงออกมาแล้วคุณคิดว่าโอ้ขอโทษขอโทษ ไม่สำเร็จกลับไปเหมือนเดิมทุกอย่างเนี่ยเป็นไปไม่ได้มันมี ผลกระทบทั้งบวกและทางลบ ลีไปพูดเขาเรียก dialogue ไปนั่งสนทนา พูดถึงเรื่องอะไรบ้าง geopolitics ภูมิรัฐศาสตร์ climate change เรื่องอากาศ เรื่อง การเปลี่ยนแปลง ภูมิอากาศและ domestic issues และประเด็นในสิงคโปร์เองเป็นงานของ Economic Society of Singapore ESS ครับ สิ่งที่ลีเซียนหลงพูดนั้นคือคำถามจากพิธีกร บอกว่าผลกระทบจากภาษีทรัมป์เนี่ยอาจจะแค่ชั่วคราวมั้ง แล้วก็อาจจะอยู่เฉพาะตอนที่ทรัมป์อยู่มั้ง พิธีกรถาม ลีเซียนหลงบอก no when you first put in the tariff everybody complains ลีเซียนหลงบอกทันทีที่คุณขึ้นภาษีเนี่ยทุกคนก็จะโวยวายร้องเรียน เช่น those who need steel will ask why steel is so expensive เช่นคนที่ต้องใช้เหล็กก็จะถามว่าทำไมเหล็กมันแพงอย่างนี้ And those who make chips คนที่ทำ chips semiconductor ก็จะถามว่าทำไมไปขายให้จีนไม่ได้ บทสนทนานี้คนที่เป็นพิธีกรร่วมคือประธานของ ESS สมาคมนี้แหละชื่ออิลตันควอแต่ว่าลีเซียนหลงพูดต่อว่าแต่ว่าทันทีที่คุณเอานโยบายภาษีเอามาใช้ และมีผู้เล่นใหม่เข้ามาในเกม ผู้เล่นใหม่เหล่านั้นอาศัยภาษีเหล่านั้น และต้องการมีได้รับการปกป้องจากภาษีเหล่านั้น และคุณบอกว่าถ้าคุณเป็นผู้นำนะ คุณบอกละผมเลิกแล้วนโยบายภาษีนี้ เรากลับไปเหมือนเดิม ในแง่การเมืองเป็นไปไม่ได้ นี่คือสิ่งที่ลีเซียนหลงบอก ถ้าเราตีความฟังแล้วก็คือทรัมป์เนี่ยเอาเรื่องภาษีมาเพื่อเอาใจประชาชนของเขาใช่ไหมเขาจะเก็บภาษีสินค้าต่างชาติมากขึ้น เพื่อเอาไปชดเชย เพราะเขาจะลดภาษีให้กับคนอเมริกันใช่ไหมล่ะ นโยบายอย่างเงี้ยคนชอบ และคนที่เข้ามาอยู่ในเกมของการค้าใหม่ก็จะได้ประโยชน์จากภาษีใหม่ไง ฉะนั้นทรัมป์หรือใครก็ตามแต่จะเอานโยบายนั้นคืนกลับมาเหมือนเดิมเหมือนเดิมขอโทษทีไม่ได้เนี่ยโอ้ยโวยวายแน่ฐานเสียงทางการเมือง ในแง่การเมืองก็บอกเป็นไปไม่ได้ พิธีกรถามว่า และสิงคโปร์เนี่ยไม่ถูกกระทบหนักใช่ไหม โดยที่พิธีกรบอกว่ายกตัวอย่างสุภาษิตจีนนะ ว่าใครที่ถอย 59 จากสงคราม ก็จะหัวเราะคนที่ถอย 109 และจะบอกว่าคุณแย่กว่าผม เปรียบเทียบว่า สองคนสู้กัน คุณถอย50คุณถอยอีกฝ่ายหนึ่งถอยไป109แล้วคุณถอยแค่50คุณก็บอกเห็นไหม ผมดีกว่าคุณ ซึ่ง ลีเซียนหลงบอกไม่ใช่ ลีเซียนหลงบอกสิงคโปร์นั้นมีข้อตกลง free trade ค้าเสรีกับอเมริกา แต่ว่าทรัมป์บอกว่าไม่ได้ ไม่ใช่ศูนย์นะภาษีต้องเป็น 10% สินค้าสิงคโปร์เข้าอเมริกา ลีเซียนหลงบอกเราก็ปลอบใจตัวเราเอง ว่านี่เป็นอัตราดีที่สุดแล้ว แล้วก็ขอให้อยู่ตรงนี้แหละหมายความว่า 10% ก็ได้เพราะอะไรครับเพราะเทียบกับของคนอื่นเนี่ยสูงกว่าโอเคก็อย่างที่บอก 10% 10 109 กับ 59นี่คือลีเซียนหลงเป็นคนบอกนะ ว่าสุภาษิตจีนบอก เรารบกันทำสงครามกันคนหนึ่งถอย109ส่วนคนที่ถอย59บอกโอ้ยผมดีกว่าคุณได้เปรียบกว่าคุณ ลีเซียนหลงเปรียบเทียบกับสิงคโปร์ไง ว่าคนอื่นโดนหนักกว่า คนอื่นโดน 20-30% เราโดน 10 ฉะนั้น สุภาษิตจีนบอกแล้วไงว่า คนถอยมากกว่า เราเราก็ถือว่าเราได้เปรียบแล้ว <laughs> เราปลอบใจตัวเองลีเซียนหลงบอก แล้วก็บอกด้วยว่าการที่ทรัมป์ ให้อเมริกาถอนตัวออกจาก Paris Agreement คือข้อตกลงปารีสเกี่ยวกับเรื่อง climate change เนี่ย ลีเซียนหลงบอกว่า ในแง่เศรษฐกิจ อากาศเนี่ยเป็นทรัพย์สินส่วนรวม และปัญหาเรื่อง global warming โลกร้อนเนี่ยเป็นปัญหาที่แก้ยากมาก ฉะนั้นลีเซียนหลงบอกโลกอาจจะต้อง แก้ปัญหานี้ โดยการรวมตัวกัน และต้องรวมตัวกันอย่างแข็งขันหมายความว่าประเทศใดประเทศหนึ่งทำคนเดียวไม่สำเร็จหรอก แต่ลีเซียนหลงก็บอกแต่เวลาที่ทั้งโลกต้องมานั่ง ร่วมกันทำแก้ปัญหาเนี่ย มันก็จะมีความเสี่ยง ว่าใครคนใดคนหนึ่งก็อาจจะบอกผมไม่เอาผมไม่ร่วมขอถอนตัวออก sorry you ทำไปเถอะ ผมก็จะขอ อยู่ข้างนอกก็แล้วกัน และคุณเสียสละยังไงคุณต้องทนทรมานยังไงผมก็จะขอใช้ ประโยชน์ที่คุณทำให้ผมก็แล้วกัน ลีเซียนหลงบอกไม่ว่าประเทศใหญ่ ประเทศหนึ่งจะอยู่ในข้อตกลงปารีสหรือไม่ เราก็ต้องยอมรับว่าจะต้องมีประเทศที่เขาไม่เอาด้วย แล้วก็เอาเปรียบเราอยู่เสมอ ดังนั้นเมื่อประเทศใดประเทศหนึ่งตัดสินใจขอถอนตัวออก ประเทศต่างๆที่เหลือ ก็ต้องทำในสิ่งที่ต้องทำหมายความว่าอย่าไป ตกใจหรืออย่าไปเสีย อารมณ์ ตรงนี้ก็เพราะว่ามันไม่มีทางเลือก <laughs> อเมริกาใหญ่อเมริกามีอำนาจต่อรอง ฉะนั้น นี่คือ สิ่งที่ลีเซียนหลงพยายามอธิบาย บอกกล่าวกับ คนสิงคโปร์วันนี้ว่าไม่มีวันกลับไปสู่แบบเดิมแล้วนะฉะนั้นคนสิงคโปร์ต้องปรับตัวให้ได้ ผมฟัง บทสัมภาษณ์วิเคราะห์นี้แล้วก็น่าสนใจฉะนั้นปัญญาและประดิษฐ์ก็จะสรุปให้ฟังชัดๆอีกทีหนึ่งครับปัญญาและประดิษฐ์ครับ เป็นเนื้อหาที่น่าสนใจมาก
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะวันนี้เรามีประเด็นที่น่าสนใจมากๆ จากการพูดคุยล่าสุดของรัฐมนตรีอาวุโสลีเซียนลุงนะคะ ท่านให้ข้อสังเกตว่าผลกระทบจากนโยบายภาษีศุลกากรยุคนี้เนี่ย อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องชั่วคราว
ครับผม
แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะทำให้โลกการค้าของเราไม่เหมือนเดิมอีกเลยก็ได้
ใช่ครับ เป็นประเด็นที่ต้องจับตามองจริง ๆ เพราะมันท้าทายความคิดเดิมๆที่ว่า เอ๊ะ เรื่องพวกนี้มันแค่ผันผวนสั้น ๆ หรือเปล่า วันนี้เราจะมาลองคุยกันให้ลึกขึ้นนะครับว่าทำไมการตัดสินใจเรื่องนโยบายการค้า โดยเฉพาะภาษีเนี่ยมันถึงมีแนวโน้มที่จะ ฝังรากลึก กลายเป็นเรื่องถาวรไปได้
ค่ะ แล้วโลกกำลังปรับตัวกับเรื่องนี้ยังไงบ้างนะคะ
ครับผม
งั้นเราเริ่มกันเลยนะคะ ท่านรัฐมนตรีอาวุโสลีพูดไว้ชัดเจนมากว่า ในนโยบายการค้านโยบายเศรษฐกิจ เมื่อคุณตัดสินใจทำอะไรลงไปแล้ว คุณย้อนกลับไม่ได้ มันมีผลตามมา ฟังดูแล้วคือท่านค่อนข้างเชื่อมั่นเลยว่า นี่ไม่ใช่แค่เรื่องประเดี๋ยวเดียวดาวแน่ๆ
ถูกต้องเลยครับ เหตุผลหลักๆ เลยนะ คือพอมีการตั้งกำแพงภาษีไปแล้วเนี่ย สักพักหนึ่งมันจะเกิดกลุ่มคนที่ได้ประโยชน์ขึ้นมา อุตสาหกรรม หรือบริษัทที่ได้รับการปกป้องจากการแข่งขันนี่แหละครับ
อ๋อค่ะ
กลุ่มนี้ก็จะกลายเป็น แรงต้านสำคัญทางการเมืองเลย ที่จะทำให้การยกเลิกภาษีในอนาคตมันยากมากๆ
อืม เข้าใจเลยค่ะ
เพราะ status quo หรือสภาพที่เป็นอยู่เดิมมันเปลี่ยนไปแล้ว คนเริ่มปรับตัว เริ่มชินกับสภาวะใหม่ไปแล้ว
เหมือนพอสร้างกำแพงแล้วคนที่อยู่หลังกำแพงก็ไม่อยากให้ทุบทิ้งง่าย ๆนะคะ
ใช่เลยครับ
แล้วสำหรับสิงคโปร์เองล่ะคะ ถึงแม้เราจะมี FTA ข้อตกลงการค้าเสรีกับสหรัฐ ก็ยังโดนภาษี 10%อยู่ดี ท่านเปรียบเปรยด้วยสำนวนจีนที่ว่า คนที่ถอย 59 หัวเราะเยาะคนที่ถอย109อันนี้มันบอกอะไรเราคะ นอกจากว่าเราเจ็บตัวน้อยกว่าคนอื่น
ครับ เป็นการเปรียบเปรยที่ คมคายมากนะครับ สิ่งที่น่าสนใจในสำนวนนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าสิงคโปร์อยู่ตรงไหนเมื่อเทียบกับคนอื่นเท่านั้นนะ
ค่ะ
แต่มันเหมือน เป็นการยอมรับกลายๆว่า จริง ๆ แล้วทุกคนกำลังถอยห่างจากอุดมคติการค้าเสรีแบบเดิม
อ๋อ ค่ะค่ะ
มันสะท้อนว่ากรอบคิดมันเปลี่ยนไปแล้ว แม้แต่สิงคโปร์เองที่พึ่งพาการค้ามากๆ เนี่ย การมี FTA มันก็ไม่ใช่เกราะกันภัยที่สมบูรณ์แบบอีกต่อไปแล้วในบรรยากาศโลกแบบนี้
จริงด้วยค่ะ มองมุมนี้แล้วมันก็ซับซ้อนกว่าเรื่องตัวเลขภาษีนะคะ แล้วท่านยังเชื่อมโยงเรื่องนี้ไปถึงปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นอีก อย่างเรื่องโลกร้อน การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
ใช่ครับ ท่านชี้ให้เห็นว่ามันมีความคล้ายกันอยู่ คือเป็นปัญหาสาธารณสมบัติของโลก หรือ global commons ครับ ซึ่งโดยธรรมชาติแล้วมันแก้ยาก เพราะมันมีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดปัญหา free rider
Free rider พวกที่แบบรอรับประโยชน์แต่ไม่ช่วยจ่ายไม่ช่วยลงแรงใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับ เหมือนปัญหาโลกร้อนเนี่ย การที่ประเทศใหญ่อย่างสหรัฐเคยถอนตัวจากข้อตกลงปารีส มันไม่ได้กระทบแค่ทางตรง แต่มันยังบั่นทอนกำลังใจความร่วมมือของประเทศอื่นด้วย
อืม จริงค่ะ
ที่อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมฉันต้องแบกรับภาระอยู่ฝ่ายเดียว มันคล้ายๆ กับเรื่องการค้าเหมือนกัน ที่พอประเทศหนึ่งเริ่มกีดกัน มันก็อาจจะกระตุ้นให้เกิดการตอบโต้กันไปมา ทำลายระบบโดยรวมได้
ซึ่งตรงนี้สิงคโปร์ก็พยายามแสดงจุดยืนนะคะว่าเราจะไม่เป็น free rider แต่จะทำหน้าที่ของเรา
ครับ นั่นเป็นแนวทางที่สิงคโปร์ยึดถือมาตลอดเพื่อรักษาความน่าเชื่อถือ แล้วก็สนับสนุนระบบที่มันเปิดกว้าง
ทีนี้มีอีกแนวคิดหนึ่งที่ท่านเสนอขึ้นมาน่าสนใจมากคือ โลกลบหนึ่งชั่วคราว The world temporary minus one ฟังดูเหมือนเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า มันหมายความว่ายังไงแล้วมันมีความเสี่ยงอะไรไหมคะ
ครับ มันเป็นมุมมองที่ค่อนข้างจะมองตามความเป็นจริงนะครับ คือยอมรับว่าสหรัฐอาจจะยังไม่ได้กลับมามีบทบาทนำในกรอบความร่วมมือแบบพหุภาคีเหมือนเดิมในเร็วๆนี้ แต่โลกส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังต้องเดินหน้าต่อไปทำธุรกิจ รักษาความร่วมมือกันไปภายใต้กติกาเดิมๆเท่าที่ทำได้ แล้วก็หวังว่าคำว่าชั่วคราวเนี่ยมันจะเป็นจริง คือรอวันที่สหรัฐจะกลับมาร่วมวงอย่างสร้างสรรค์อีกครั้ง
ค่ะ แต่แน่นอนความเสี่ยงก็มี ถ้าสถานการณ์นี้มันยืดเยื้อไปนานๆ มันอาจจะกลายเป็นว่าเรายอมรับสภาวะการกีดกันทางการค้าให้มันกลายเป็นเรื่องปกติใหม่ไปเลยก็ได้
เป็นสถานการณ์ที่ละเอียดอ่อนจริง ๆ ค่ะ ซึ่งก็นำไปสู่เรื่องภาวะผู้นำด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ท่านเน้นย้ำเลยว่ามันท้าทายผู้นำมากในการจะสื่อสารเรื่องซับซ้อนพวกนี้ให้ประชาชนเข้าใจให้ยอมรับ ไม่ใช่แค่ทำให้มันดูง่ายๆ เพื่อความสะดวกทางการเมืองนะ แต่คือการสร้างความไว้วางใจ แล้วก็ส่งเสริมให้เกิดการถกเถียงกันในสังคม ที่มันอยู่บนพื้นฐานของเหตุผล ข้อเท็จจริงหลักฐานจริง ๆ ซึ่งยากขึ้นเรื่อยๆ ในยุคนี้
สรุปแล้วสิ่งที่เราคุยกันวันนี้ ก็ชี้ให้เห็นนะคะว่า การเปลี่ยนแปลงนโยบายเศรษฐกิจอย่างการขึ้นภาษีเนี่ยมันกำลังสร้างผลกระทบที่อาจจะ ยั่งยืนกว่าที่เราคิด แล้วก็กำลังเปลี่ยนโฉมหน้าการค้าโลกไปเลย ไม่ใช่แค่เรื่องสั้นๆ ทุกประเทศก็กำลังปรับตัวกันครั้งใหญ่ครับ และถ้าจะให้ทิ้งท้ายเป็นข้อคิดนะครับ ผมอยากจะต่อยอดจากสิ่งที่ท่านฝากถึงคนรุ่นใหม่นิดหน่อย
เออ
แต่ขยายเป็นคำถามสำหรับพวกเราทุกคนเลย
อืม
คือในโลกที่มันมีความท้าทาย ซับซ้อน เชื่อมโยงกันไปหมดแบบนี้
อืมอืม
ทั้งเรื่องการค้า เรื่องสภาพอากาศเรื่องอื่น ๆ อีก
อืม
บทบาทและความรับผิดชอบของเราแต่ละคน แต่ละประเทศคืออะไร ในการจะร่วมกันกำหนดทิศทางอนาคต สร้างคุณค่า ผลักดันการเปลี่ยนแปลง
อืม
อือฮึ
แทนที่จะแค่ยอมรับสภาพที่เป็นอยู่ หรือที่ท่านเปรียบเปรยกับการนอนราบนะครับ คือการยอมจำนนต่อสถานการณ์ไปเฉยๆ
เป็นคำถามที่ท้าทายให้คิดต่อจริง ๆ ค่ะ
ครับผม
อืมอืม
ก็เป็นเรื่องที่เราคงต้องขบคิดและหาทางลงมือทำกันต่อไปครับ
อืมอย่านอนราบนะ ลี เซียนหลงบอกอย่านอนราบอย่ายอมจำนน และส่งความเชื่อนี้ ไปยังคนรุ่นใหม่ นี่คือคำถามใหญ่เลยนะครับ ว่าคนรุ่นลี เซียนหลงเนี่ยก็70กว่า ผู้นำรุ่นต่อมาที่เขาพยายาม สร้างขึ้นมาก็อยู่อายุ50เศษลอเรนซ์วองนี่ถ้าอยู่อีกสัก2เทอมเนี่ยก็จะ60กว่าก็จะใกล้ๆ70ผู้นำรุ่นใหม่ของสิงคโปร์เจอกับปัญหาที่รุ่นเก่าไม่เคยเจอ วิธีการแก้วิธีการที่จะ ระดมความคิดมันก็ต่างกันออกไป ปัญหาวิกฤตตอนสมัยลีกวนยูก่อตั้งสิงคโปร์เมื่อ50 ปีก่อน กลับตามมาด้วยโกจกตงของสิงคโปร์เป็นนายกต่อมา และตามมาด้วยลี เซียนหลงเนี่ย มันก็ต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่ว่ามันคือวิกฤต ที่ เหมือนกันตรงที่ว่า จะท้าทายความสามารถในการวิเคราะห์สถานการณ์ และการสร้างภูมิคุ้มกันตลอดเวลาโดยไม่ประมาท เพื่อว่าไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอะไร จะเป็นโควิด -19 จะเป็นต้มยำกุ้งก่อนหน้านี้ หรือว่าจะมาเป็น ภาษีทรัมป์เนี่ย มันก็ต้องอาศัยความแข็งแกร่งภายในที่เรียกว่า resilience resilience คือ ผมแปลว่าพลังดึงดัง ดึงดังคือล้มลุกขึ้นมาได้ กดลงไปแล้วเด้งขึ้นมาได้ ประเทศไหนมี resilience คือพลังดึงดัง แปลว่า ไม่กลัวปัญหา เจอปัญหาล้มอาจจะชั่วคราว แต่ก็สามารถที่จะกระโดดกลับมาและ วิ่งต่อได้ วิ่งต่อด้วยพลังและแรงที่มาจากการสั่งสมของการ ไม่ใช้เงิน เกินตัว งบประมาณใช้คุ้มค่าที่สุด สร้างคนที่มีความรู้ความสามารถที่จะปรับตัวให้ทัน กับ สิ่งที่เกิดขึ้นขณะนี้ ดังนั้นสิงคโปร์เนี่ยลี เซียนหลงพูดนี่ก็คือ เฮ้ย อนาคตจะไม่กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะ ไอ้ที่คิดว่าแบบสบายๆแบบเดิมเราค้าขายกับอเมริกา เรา อาจจะเสียเปรียบดุลการค้าเล็กน้อยแต่เราเป็นศูนย์กลางทุกคนมาคบกับเรา ไม่ใช่ละ มองไปที่อินโดนีเซียเหลือ 19% มองมาที่เวียดนามเหลือ 20% แต่เขาต้องเปิดตลาด กว้างขวางอย่างนั้นเลย สิงคโปร์อาจจะเป็นอีกเศรษฐกิจอีกแบบหนึ่งที่ สินค้าเข้ามาได้ แต่ ตัวเอง ต้องสร้างอำนาจซื้อพอที่ว่าไม่ต้องปกป้องอุตสาหกรรมไหน ไม่จำเป็นจะต้องคอยประคับประคองอุ้มชู หรือตั้งกำแพงภาษี เพราะว่าคุณแข่งเขาไม่ได้แข่งเขาไม่ได้คุณก็เลยด้วยเหตุผลทางการเมืองคุณจะเอาใจฐานเสียงคุณคุณจะเอาใจ กลุ่มชนชั้นกลางเพื่อจะมาลงคะแนนให้คุณในการเลือกตั้งคราวหน้าคุณก็เลยปกป้องอุตสาหกรรมต่างๆไปไปมาๆมันก็อ่อนแอ เพราะอุตสาหกรรมไหนก็ตามแต่ที่ต้องให้รัฐบาลคอย subsidize ให้เงินอุดหนุนก็ดีหรือว่าประเทศไหนที่คอยแจกเงินให้ประชาชนก็ดีไม่สร้างความรู้ไม่สร้างความสามารถไม่สร้างทักษะใหม่ ยังไงก็ไม่รอด พายุใหญ่พายุเล็กมาทีเดียวก็ไปเลยโครมกันไปเลยเป็นทอดๆดังนั้นสิ่งที่เราเห็นอย่างสิงคโปร์เนี่ยคือ เขาเป็นเกาะเล็กๆก็มีประชากร 4-5 ล้านคนเขาไม่มีทรัพยากรธรรมชาติเลย และเขาแม้กระทั่งกองทัพอากาศเขาหรือเขาจะไปฝึกทหารเขาเนี่ยเขาไม่มีที่พอนะเนี่ยที่เป็นข่าวช่วงนี้ก็คือ เพิ่ง รู้กันซึ่งก็รู้มานานแล้วล่ะว่ามาเช่าที่แถวกาญจนบุรีเพื่อซ้อมทหารเขานะ เพื่อฝึกทหารเขาต้องมีที่กว้างขวางเขาเลยมาเช่าที่ เพียงแต่ว่าทหารสิงคโปร์จะไม่ค่อยปรากฏตัวเท่าไหร่ ไม่กร่างไม่ไปสร้างปัญหาจนไอ้นี่มาจากไหนเนี่ยคุณแต่งชุดทหารสิงคโปร์มาเพ่นพ่านแถวนี้ได้ยังไงความจริงทหารสิงคโปร์เนี่ยมา ฝึกซ้อมในไทยนานแล้วครับ และเนื่องจากเป็นเกาะเล็กๆเนี่ยกองทัพอากาศของสิงคโปร์มีปัญหาอะไรทราบไหมครับว่าเครื่องบินเขาเนี่ยพอ take off เนี่ยมันก็เลยน่านฟ้าเข้าไปแล้วเพราะมันเป็นเกาะเล็กมากบินพรวดเดียว โผล่เข้าไปใน มาเลเซียดินแดนอินโดนีเซียไปแล้วดังนั้นเขาก็ไปเช่า ออสเตรเลีย ไปฝึกกองทัพอากาศเขาเพราะออสเตรเลียที่มันก็กว้างขวาง นี่คือวิธีการอยู่รอดของสิงคโปร์ครับคือเราขาดแคลนทรัพยากร เราขาดแคลนที่ทางเราขาดแคลน ประวัติศาสตร์อันยาวนานเราต้องสร้างใหม่และสิ่งที่สร้างใหม่คือตรงนี้ครับสมอง และความพร้อมที่จะปรับตัวให้ได้ตลอดเวลา นี่คือ สิ่งที่ เราเห็นจากลี เซียนหลงพยายามจะบอกเฮ้ย ถ้าสมมุติว่า เราเจอ 10% เราก็ต้องคิดว่าแล้วคนอื่นเจอเท่าไหร่ ในศึกสงครามสุภาษิตจีนบอกว่าในสงคราม ถ้าอีกฝั่งหนึ่งถอยไป109คุณถอยแค่59คุณก็หัวเราะเยาะกันแล้วว่าฮ่าผมได้เปรียบคุณเหมือนกัน ภาษีเหรอเขาเจอ20เราเจอ10อาฮาเขาเจอ30เราเจอ15อาฮาเรายังพอมีโอกาสดังนั้นทุกอย่างมันอยู่ที่การเปรียบเทียบ มันไม่มีอะไรที่นิ่งแล้วก็ตายตัว ฉะนั้นประโยคที่ ลีเซียนหลงบอกว่า โลกจะไม่กลับไปเหมือนเดิมอีกคือจะไม่กลับไปที่ status quo อีกนั่นเนี่ย คือการเตือนคนสิงคโปร์เองว่า อย่าตายใจ อย่าคิดว่าเดี๋ยวมันก็หายไป อย่าคิดว่าเดี๋ยวก็กลับไปทำอะไรแบบเดิมได้ ไม่ได้ แบบเดิมไม่ work อีกแล้วเพราะโลกมันเปลี่ยนแล้ว พอไปใช้นโยบายภาษีอย่างนี้คนที่ได้ประโยชน์เขาก็จะต้องปกปักรักษาไอ้นโยบายนี้ส่วนคนที่อยู่ไม่รอดตายมันก็ตายไปตาม กระบวนการของมันเอง ตรงนี้ฟังดูแล้วก็หนาวเหมือนกัน หนาวสำหรับคนที่บอกว่าแล้วฉันจะอยู่รอดยังไง แต่จะไม่หนาวสำหรับคนที่บอกว่า ถ้าฉันปรับตัวได้ ฉันจะต้องอยู่รอดได้ดีกว่าในอดีตอีก นี่คือคำถามใหญ่สำหรับคนไทย ทั้งประเทศเลยครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ